ทุ่งเอ๋ยทุ่งรวงทอง เห็นข้าวออกรวงน่ามอง ดุจสีทองแสงแห่งศรัทธา พี่มาได้ยล นฤมลนวลน้องบ้านนา ถึงจะสวยตามประสา ก็โสภาเหนือกว่านางใด <laughs> คือร้องเพลงอ้อยๆ แท้เนาะนี่ <laughs> แม่นหยังละบาดเนี่ย คือเก่าเหมือนเดิมพี่น้อง <laughs> อยู่ไสล่ะ เกษตรพึ่งตนเองน่ะเนาะ เฮ็ดอีหยังบาดนี่ โอ้ย กะสิพามาเบิ่งฮวงข้าวว่าซั่น <laughs> เหลืองเออเฮ้อ ป๊าด พี่น้อง เหลืองจั่งใดเหลืองเออเฮ้อ <laughs> นี่แล้วเหลืองจั่งซี้แล้วนี่ ตอนนี้ก็ประมาณบ่ทันได้ถึงโมงหนึ่งเด้นี่ น้ำค้างน้ำหมอกก็ยังเต็มมันฮวงข้าวอยู่นี่ เห็นบ่นี่ครับ นี่ น้ำค้างน้ำหมอกยังเต็มฮวงข้าวอยู่ เบิ่งดูฮวงข้าวเป็นตาสะออน <laughs> ว้าย เบิ่งดูฮวงใหญ่กะดอกกะเดี้ย เม็ดตรงเม็ดงาม ฮวงลีบ ฮวงไหม้ ฮวงหักคอฮวงก็บ่มี ว่าซั่นเอาไป ปลอดเคมี ปุ๋ยเคมีสังเคราะห์บ่ได้ใช้ สารกำจัดแมลง ไล่แมลงไล่พืชอิหยังก็บ่เฮ็ดบ่ใช้ ว่าซั่นเอาไป <laughs> แล้วเฮ็ดอิหยังล่ะ เอ้า วิถีมันต้องเกื้อกูลกัน เกษตรไบโอชีววิทยานี่ล่ะ <laughs> เพิ่นว่าเฮ็ดนาบ่ได้ใส่ปุ๋ยเคมีจั่งใดสิได้กิน ว่าซั่น เอ้า ก็กำลังสิพาเบิ่งอยู่นี่ล่ะ สิได้กินบ่นี่ เฮ้อ <laughs> เกี่ยวเลยไปหว่านให้ไก่ซะ ว่าซั่นต่อไป <laughs> เว้าพะโล้เนาะเจ้าก็ได้ ว่าซั่น นี่เว้าสู่ฟัง เกษตรพึ่งตนเอง ว่าซั่นต่อไป เล็กๆ น้อยๆ ถ่ายความเคลื่อนไหว ต้นพะยูงก็สูงเทะเลอแล้วเด้อพุ้นน่ะ สูงทีลี่ ว่าซั่นต่อไป <laughs> ตลอดแนว นี่ก็เว้าสู่ฟัง พุ้นน่ะ มึงดู ย่างบูป่าน้ำหมอก ผักกะแยงหอมห่วยๆ พี่น้องเอ้ย ยามมื้อแลงแฮ่งสิแห่หอมคัก ในป่าเขานี่ละ ผักกะแยงก็ได้ <laughs> เอา เว้าไปหลายมันหลายขยายว่าซั่นเถาะ <laughs> ปืดผู้ใหม่เขาเว้าไปแฮงหลาย ซ้ำนี่เด้อ อันอัปเดตความเคลื่อนไหว ขอบบุญขอบคุณทุกผู้ทุกคน กดติดตาม กดซับสไครบ์ ตุ้งติ้งตุ้งติ้ง ว่าซั่นต่อไป ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ